นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยหานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ แล้วก็ ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ สอนโดยเหมือนเดิมครูยุ่งหรือว่าครูศศิพัฒน์ดวงสาพลนะคะ วิชาประวัติศาสตร์เรามาเรียนถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้ว ในเรื่อง ที่ชื่อว่าพัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีนี้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศอะไรบ้าง อ่ะ เราก็จะมาเรียนรู้กัน แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ เดี๋ยวนะ ขอโทษที มือครูไวไปหน่อย ก่อนที่จะไปเรียนรู้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะ เราเรียนรู้เรื่องนี้ เราเรียนรู้ เราต้องรู้อะไรบ้าง เราต้องรู้อะไรบ้าง ทีนี้เขาก็ตั้ง ครูก็ตั้งตัวชี้วัดไว้ว่า ข้อที่ 1 ก็คือสามารถอธิบายพัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือสามารถที่จะระบุความสำคัญของแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เอ๊ะ สิ่งที่ครูพูดนั้นถ้าเขียนออกมาเป็น mind map หรือแผนผังแล้ว สิ่งที่เราจะต้องรู้มีอะไรบ้าง หัวข้อเรื่องใหญ่ๆของมันก็คือ พัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบ่งออกเป็น 3 เรื่องที่เราจะต้องรู้มีเรื่องอะไรบ้างมาดูกัน อันแรกก็คือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาเมื่อเราดูพัฒนาการของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสร็จแล้ว เราก็มาดูว่า เอ๊ะ แล้วปัจจัยใดล่ะที่เป็นปัจจัยพื้นฐาน ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขามีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไร และแหล่งอารยธรรมหรือพัฒนาการของเขาแหล่งอารยธรรมความเจริญรุ่งเรืองของเขาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีที่ไหนบ้างและดำเนินไปอย่างไร ทีนี้เรามารู้แล้วว่าแผนผังที่เราจะต้องเรียนรู้มีพัฒนาการ ทางประวัติศาสตร์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงและแหล่งอารยธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วทีนี้ หัวข้อแรก เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ก่อน เรื่องปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อ เรื่องปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนับเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญ สืบทอดเป็นมรดกถึง ชนรุ่นหลัง ชุมชนโบราณในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายแห่งสามารถพัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองเป็นรัฐใหญ่ๆ แต่มีเพียงไม่กี่รัฐเท่านั้นหรือไม่กี่แห่งเท่านั้นที่ยังคงความเป็นรัฐมาจนถึงทุกวันนี้มาจนถึงณปัจจุบันนี้ ต่อมาเขาบอกว่า ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเจริญรุ่งเรืองและการเปลี่ยนแปลงของรัฐต่างๆในภูมิภาคนี้ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศเหมือนเดิมคล้ายๆกับสังคมว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็ต้องมารู้ก่อนเจาะลงไปว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นลักษณะภูมิประเทศเขาเป็นอย่างไรล่ะ แล้วลักษณะภูมิอากาศเมื่อลักษณะทางกายภาพหรือลักษณะภูมิประเทศของเขาเป็นแบบนี้แล้วทำให้หรือส่งผลอย่างไรต่อลักษณะภูมิอากาศในเขตบริเวณนั้น เสร็จแล้วเมื่อลักษณะศึกษาถึงลักษณะของภูมิอากาศของเขาแล้วเราก็ต้องมาดูถึงเรื่องว่า ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติมันก็จะล้อไปกับลักษณะภูมิอากาศและลักษณะทางกายภาพหรือลักษณะของภูมิประเทศของเขาด้วย อีกทั้งมันยังส่งผลไปถึงการอพยพและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อย่าลืมว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันล้อกัน เราต้องดูว่าลักษณะกายภาพหรือลักษณะภูมิประเทศของเขาเป็นอย่างไร แล้วลักษณะภูมิประเทศหรือกายภาพของเขาเป็นแบบนี้ ส่งผลให้ ลักษณะอากาศของเขาเป็นอย่างไร ในเมื่อลักษณะอากาศแบบนี้กายภาพแบบนี้ ทำให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือทรัพยากรธรรมชาติเป็นไปอย่างไรด้วย อีกทั้งเมื่อทรัพยากรเป็นแบบนี้ อากาศเป็นแบบนี้ ภูมิประเทศเป็นแบบนี้ แล้วมนุษย์ล่ะ มนุษย์มีการตั้งถิ่นฐานอย่างไรที่เหมาะสมกับตนเอง หรืออพยพอย่างไร ให้เหมาะสมกับความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรนั้นที่มีอยู่ เรามาดูกัน ต่อมา เรื่องแรกเลย เรื่องลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศหรือลักษณะทางกายภาพนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือทวีปภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ประเทศอะไรบ้าง ไหนช่วยครูตอบหน่อย ใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้างช่วยครูตอบหน่อยเร็วหนึ่งเลยต้องมีใครแน่นอน หนึ่งเลยต้องมีใคร หนึ่งเลยต้องมีใคร ขาดไม่ได้เลยต้องมี ประเทศไทยไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศไทยแล้วนอกจากประเทศไทยแล้วประเทศอะไรอีกเอ่ย ประเทศอะไรอีก
พม่าสิค่ะ
แล้วอะไรอีกตอบ
ลาวค่ะ
อ้าวตอบ
กัมพูชาเวียดนาม
ครบยังครบยัง ครบยัง สวัสดีค่ะเด็กหญิงชาลินี แจ้งชื่อแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเข้ามาสั่งงานเฉยๆพี่ยุ่งต่อเลยค่ะ
โอเค มา ทีนี้ยังไม่ครบยังขาดใครอีก ประเทศนี้มีเกาะเป็นร้อยเลย มีสภาพเป็นเกาะแล้วก็ภูเขาไฟเยอะ
แล้ว
ประเทศ เอาใหม่ พม่า อินเดีย พม่า จีน ลาว ไทย กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ บรูไนดารุสลาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และติมอร์เลสเต หรือเปล่ามาดูกัน เลื่อนต่อไป ต่อมายังอยู่ในหัวข้อลักษณะภูมิประเทศ เมื่อกี้เราดูแล้วลักษณะประเทศส่วนใหญ่ของ กลุ่มภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มันจะอยู่สังเกตได้ว่ามันจะอยู่บริเวณใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรหรือใต้เส้นศูนย์สูตรลงมา คำว่าเส้นศูนย์สูตรนั่นหมายถึงว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร สภาพอากาศเป็นอย่างไร เอาไป5คะแนน แจ้งชื่อเลขที่บวก5คำว่าเส้นศูนย์สูตรหรือพื้นที่ที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมีสภาพลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ตอบเอาไป5คะแนน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
หนาวเย็น
ตอบ เฮ้ย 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 ครูเอาหัวหม่งพื้นเด้ สอนแล้ว เคยสอนแล้ว โอเค ไม่เป็นไร บริเวณที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนั่นหมายความว่าได้ไหม
หนาวเย็น
ได้ไหม
หนาวเย็น
นั่นคือมีสภาพอากาศร้อน ร้อน ร้อนมาก บริเวณนี้ก็จะร้อนชื้นอย่างเช่นประเทศไทย บริเวณส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็จะอยู่ในบริเวณของเส้นศูนย์สูตรนะคะ ก็คือมีสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อน ต่อมา เขาบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ 28 องศาเหนือถึง 10 องศาใต้ ครูขอโทษด้วยเส้นของครูมันจะบอกเลขที่ไม่ชัดเจนเนื่องจากหน้าจอมันจะจางๆนะคะ เดี๋ยวอย่างไรครูจะส่ง แผนที่ที่มีระบุตัวเลขที่ชัดเจนส่งไปให้อีกครั้งหนึ่งนะ ถึง เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ละติจูดที่ 28 องศาเหนือถึง 10 องศาใต้ และระหว่างลองจิจูดที่ 112 องศา ตะวันออกถึง 141 องศาตะวันออกทางตอนเหนือล่ะทางตอนเหนือของภูมิภาคนี้ก็จะเชื่อมต่อกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกซึ่งสามารถติดต่อได้ทั้งทางบกและทางน้ำผ่านที่ไหนล่ะผ่านทะเลจีนใต้ส่วนด้านตะวันตกเชื่อมกับที่ไหนส่วนด้านตะวันตกของภูมิภาคนี้เชื่อมต่อกับภูมิภาคเอเชียใต้เอเชียใต้เขาบอกว่าบริเวณไหนทางด้าน อ่าวเบงกอล ต่อมาเราดูลักษณะแล้วทีนี้เขาจำแนกให้เราออกเป็น2กลุ่มนั่นก็คือ เขตอันดับแรกกลุ่มแรกเลยก็คือเขต ภาคพื้นทวีปเขตภาคพื้นทวีป เขตภาคพื้นทวีปเขาบอกว่าแบ่งความแตกต่างออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเขตภาคพื้นทวีปทีนี้เขตภาคพื้นทวีปได้แก่อะไรและมีลักษณะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเขาบอกว่าเขตภาคพื้นทวีปคือลักษณะภูมิประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ผู้คนมีความชำนาญในการใช้เรือเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชที่มีความเหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมและลักษณะภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยต่อการเดินทางติดต่อกันทำให้เกิดการถ่ายทอดทางอารยธรรมซึ่งกันและกันเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณทางด้านภาคพื้นของทวีปเนี่ย มันจะค่อนมาทาง ติดกับฝั่งทะเลใช่ไหมกับมหาสมุทร แปซิฟิกแล้วก็โซนด้านล่างของเส้นศูนย์สูตรลงมาก็จะเป็นกลุ่ม อินโดจีนดังนั้นส่วนใหญ่เขาจึงคมนาคมขนส่งหรือแลก ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าผ่านทางน้ำมีการถ่ายทอดเมื่อมีการซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้าทางน้ำก็ย่อมจะมีการแลกเปลี่ยนทางด้าน อารยธรรม อารยธรรมด้วยและมีการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเหมาะสมกับตามสภาพด้วยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าแผนที่แสดงภูเขาแม่น้ำที่สำคัญในเขตภาคพื้นของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือบริเวณนี้อย่างที่ครูบอกเลยค่อนมาทางด้านฝั่งไทยอย่างเช่นกลุ่ม อะไรกลุ่มประเทศพม่าลาวเวียดนามไทยกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์บริเวณโซนนี้นะคะฝั่งทะเลอันดามัน ค่อนมาทางอินโดจีนฝั่งนี้นะคะทางด้านล่างครูไม่รู้ว่าเห็น cursor ครูไหมนะคะ ฝั่งนี้มันก็จะมีลักษณะสมัยก่อนก็คือขนส่งกันทางน้ำนะคะ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็อารยธรรมผ่านกันทางน้ำนะคะ ต่อมาเขตหมู่เกาะล่ะเขตหมู่เกาะเขตหมู่เกาะก็จะค่อนมาทางฝั่งอินโดจีนเขตหมู่เกาะเขาบอกว่า จากการมีพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลจึงเอื้อต่อการอาชีพทำประมงประกอบกับมีแนวชายฝั่งซึ่งมีอ่าวและเกาะแก่งช่วยกำบังคลื่นลมอำนวยประโยชน์ต่อการเดินเรือ และบริเวณนี้จึงเป็นศูนย์กลางของการค้านานาชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งด้วยนะคะ แบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มภาคพื้นทวีปและเขตหมู่เกาะ ส่วนค่อนไปทางประเทศไทยค่อนไปทางตอนบนลาวเวียดนามกัมพูชา โซนนี้ก็จะเป็นโซนของภาคพื้นของทวีป ส่วนโซนด้านล่างลงมาอย่างเช่น มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย กลุ่มประเทศเหล่านี้จะอยู่ฝั่งเขตของหมู่เกาะนะคะ ต่อมา ทีนี้เรามาดู ฝั่งของ หมู่เกาะนะคะ ก็จะมีฝั่งนี่ไง มาเลเซีย อินโดนีเซียที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีมาเลเซีย อินโดนีเซีย ติมอร์เลสเต ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็ บรูไนดารุสลามมีไหม แถบทะเลจีนใต้ ฝั่งอินโดเนี่ยนะคะ โอเค ลักษณะภูมิประเทศเราดูแล้วนะคะ ต่อมาหัวข้อที่2 ลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศ เดี๋ยวขอเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศล่ะ เขาบอกว่าภูมิอากาศโดยรวมของภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแบบฝนชุกเขตร้อนเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม2ชนิดได้แก่อะไรบ้าง 1. มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และ 2. มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วไอ้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันนำผลอะไรมาสู่ภูมิภาค เขาบอกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นำฝนและความชุ่มชื้นเข้าสู่ภูมิภาค อ้าวแล้วอีกอันนึงคือลมคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อกี้ตะวันตกเฉียงใต้นะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วไอ้ลมมรสุมไอ้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มันส่งผลยังไงต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาบอกว่ามันพัดพาความหนาวเย็น และความแห้งแล้งมาจากไซบีเรีย มาจากไซบีเรีย ก็คือฝั่งโซนรัสเซียไล่เข้ามาฝั่งจีนรัสเซียไล่ลงมานะคะ ซึ่งลมมรสุมเหล่านี้จากตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะ มันจะพัดพาความหนาวเย็นแห้งแล้งมาจากไซบีเรีย ความหนาวเย็นและแห้งแล้งมาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อ้าวครูถามอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งลักษณะภูมิอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบ่งออกเป็น2กลุ่มหรือ2ชนิดก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้เรา concentrate เรามุ่งไปที่ทางด้านใต้ก่อนทางด้านใต้เป็นลักษณะอะไรหมู่เกาะใช่ไหม หมู่เกาะและความร้อนชื้นลักษณะภูมิอากาศจึงมีความฝนตกชุกมีฝนมีความชื้น ตามสภาพของภูมิประเทศ แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันอยู่ทางด้านค่อนไปทางด้านบนใช่ไหม ค่อนไปทางด้านบน ด้านบนของทวีป ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะของความหนาวเย็นอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรที่พาดผ่าน ตรงส่วนกลางของ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะคะมันจะอยู่ตรงส่วนด้านบนทีนี้มันก็จะพัดผ่าเอาความหนาวเย็นและแห้งแล้งมาจากไซบีเรีย จำได้นะจำได้นะ แบ่งออกเป็น2กลุ่มหรือ2ชนิดนะคะ แล้วส่งผลอย่างไรนะคะแยกให้ดูแล้ว ทีนี้มาดูว่าลักษณะภูมิอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันสนับสนุนหรือส่งเสริมหรือมีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้อย่างไรนะคะ ภูมิภาคนี้ก็จะเป็น ไทยบริเวณนี้เขาอันนี้คือ แผนภูมิให้ดูว่าลักษณะของ เขตแม่น้ำและฝั่งอ่าวนะคะก็จะมีอ่าวเบงกอลอ่าวอันดามันอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วแถบลงมาตรงฝั่งนี้ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นฝั่งอินโดนะคะแถบทะเล มหาสมุทรอินโดจีนนะคะ ต่อมาลักษณะ ส่งเสริมอย่างไรเรามาดูกัน เขาบอกว่า เอื้อลักษณะภูมิอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนับสนุนต่อการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้ก็คือ 1. เอื้ออำนวยต่อการปลูกข้าวและพืชเมืองร้อนอื่นๆเพราะว่าอะไรภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในภาคพื้นโดยเฉพาะบริเวณ ภาคพื้นของทวีปนะคะจะเป็นลักษณะที่เอื้อต่อการปลูกข้าวอย่างเช่นประเทศไทยเป็นต้นเอื้อต่อการปลูกข้าวและพืชเมืองร้อนอื่นๆทุกชนิด 2. ลมมรสุมส่งผลต่อลมมรสุมส่งผลดีต่อการเดินเรือในสมัยโบราณ ซึ่งครูเล่าให้ฟังแล้วว่าสมัยโบราณเขาใช้เรือเป็นการคมนาคมขนส่งหลักในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าในสมัยก่อน นะคะ และแลกเปลี่ยนทางด้านอารยธรรมตามมาด้วย ต่อมาอันที่ 3 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าของพ่อค้าจีนและอินเดีย อย่างที่บอกไปว่าสมัยก่อนก็คือเดินเรือเป็นหลัก ดังนั้นจึงมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมศูนย์กลางทางการค้าเข้ามาทางฝั่งอ่าวไทยฝั่ง ทะเลจีน แล้วก็อ่าวเบงกอลพาดผ่านมาทางไทยนะคะ ทีนี้ มาดูหัวข้อที่ 4 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดวัฒนธรรม ระหว่างอารยธรรมภายในและอารยธรรมภายนอกทำไมถึงแลกเปลี่ยนอารยธรรม
ไม่รู้จัก
เนื่องจากตอนแรกจุดมุ่งหมายหลักคือแลกเปลี่ยนสินค้าและ อะไร แลกซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า แต่ทีนี้ผู้คนเมื่อได้ปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงเกิดการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมซึ่งกันและกันได้เรียนรู้ เมื่อเรียนรู้ก็เกิดการถ่ายทอดก็เกิดการซึมซับอารยธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ในบริเวณพื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ต่อมาหัวข้อที่ 3 การอพยพและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ขออีกเรื่องนึงขออีกเรื่องนึงจะจบละ การอพยพและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ มนุษย์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายเผ่าพันธุ์ได้แก่อะไรบ้าง อู้เยอะเลย มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติวัฒนธรรมเยอะมาก ทีนี้เรามาดูกัน อันแรกที่มีก็คือออสตรอลอยด์แล้วก็เวดดอย เมลานีเซียน แล้วก็อินโดนีเซียน แล้วก็ นิกิโต มองโกลอย เยอะเลย เดี๋ยวเรามารู้กันว่าแต่ละอย่างคืออะไร เผ่าพันธุ์ นิกิโตก็คือลักษณะของเขาจะมีค่อนข้างที่จะผิวยังไง ผิวคล้ำใช่ไหม ผิวคล้ำ
ใช่
<laughs> มีใครบอกอะไรดั้งดั้งอะไร ผมหยิกไหม ผมหยิกผิวดำ แล้วอะไรอีก เขามักจะนึกถึงทางฝั่งประเทศอินโดนีเซียลูก ผู้คนทางแถบอินโดนีเซียมีผิวค่อนข้างคล้ำไหม คล้ำผมค่อนข้างหยิกใช่ไหม ผิวคล้ำ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาหากินทางฝั่งทะเลใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก ทีนี้มาดูมองโกลอย มองโกลอยคล้ายคนจีนไหม ไปทางค่อนไปทางมองโกหรือจีน ลักษณะตาเขาจะเล็กไหม
เด็กค่ะ
ตาค่อนข้างที่จะเล็กผิวออกเป็นผิวสีอะไร
สีน้ำตาล
ครูค่ะหนูขี้คร้านเรียนแล้ว
สีเหลืองใช่ไหม โอ้ใจเย็นๆ อีกนิดเดียวลูก ต่อมาเขาบอกว่าการอพยพและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ทำให้เกิดการ ปะปนวัฒนธรรมและสายเลือดระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆ เกิดการจัดระเบียบสังคม ระบบการปกครองลัทธิ ความเชื่อและการติดต่อการค้าขายเกิดการขยายตัวทั้งในและนอกภูมิภาค ต่อมา ขอจบไว้ครั้งที่เรื่องนี้ก่อน หัวข้อที่ 4 เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวถ้าสอนเรื่องนี้เสร็จ สอนหน่วยนี้เสร็จแล้วครูจะให้ใบงานนะคะ เป็นกิจกรรมที่ 1 ของเรื่องนี้นะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูจะขอสอนให้จบก่อนนะ แล้วครูจะค่อยให้ใบงานเด้อ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนของห้องแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวครูยังสอนไม่จบในส่วนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวครูจะ
ค่ะโอเคเร็วเนาะซูนี่
<laughs> โอเค
พอ
งั้นก็ครูจะสอนให้จบ
แม่ โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครูจะสอนให้จบในหน่วยนี้ในกิจกรรมที่ 1 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ใบงานให้เพื่อที่จะได้ เรียนรู้ข้อมูลแล้วก็ครอบคลุมกับเนื้อหาที่จะนำไปตอบในใบงานของครูนะ โอเคเดี๋ยว
ค่ะ ครูค่ะเดี๋ยวเรียน
ก่อนที่ครูจะจบจะมีครูชาลินีหรือว่าครูบอมนะคะ มาสอนต่ออย่าเพิ่งออกนะแป๊บเดียว
ครูขอ10 นาที
โอเค
รับรองไม่โดน
โอเค งั้นครูขอจบการสอนของครูเพียงไว้แต่เพียงหน้าที่เท่านี้นะคะ
ครูค่ะครูสอนเมื่อใดอีก
เดี๋ยวครูจะขออนุญาตปิดคลิปการสอนของครูหมายถึงบันทึกนะ
ตาราง
โอเค ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เรียนต่อของครูบอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ